ดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับ หรือว่าเห็ดผึ้งเลือดล่ะครับนะ ดอกงามๆอยู่ ดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ สำหรับเช้านี้นะครับ บรรยากาศก็มาเช้าๆแล้วครับมื้อนี้ ผึ้งเหลืองครับ นกยูงครับ ผึ้งไข่ครับ ดอกหนึ่ง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอยู่โคกเห็ดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดครับ นี่ละ แต่เช้าขึ้นมาก็หาก็ได้ส่ำที่เห็นนี่แหละครับนี่เนาะ มื้อนี้เอากระบุงเฮามาครับมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวานนี่เฮาก็ได้เห็ดบานหลาย ย่านว่าพี่น้องว่ากะต่าน้อย ก็เลยเอากระบุงมาครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เดินทางมาพร้อมกับนี่ครับ บ่าวบันเฮาล่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ช่องบ่าวบันพาเลาะครับ ก็มานำกันคือเก่าล่ะครับ ไปครับ จังใดก็ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังนะครับมื้อนี้ แต่มื้อนี้นะครับ เฮาก็มาพ้อแล้วครับเนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองครับ
อีกดอกหนึ่ง
หมู่บักใหญ่นึงครับเนี่ย เดี๋ยวจังใดก็สิเก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งล่ะครับบัดนี้นะครับ
พ่อบาย
สวยงามครับ ผึ้งไข่ครับ ดอกน้อยๆ ผึ้งขาลายครับ โอ้ ดอกนี้เอาบ่ได้ดอก เบิ่งซุมนี้ดู บ่แม่นขาลายครับ ผึ้งเหลืองน้อย <laughs> ครับ อันนี้กินแซ่บครับเนี่ย ที่เราเคยเก็บหว่างสองสามคลิปที่แล้วล่ะครับ แต่นี่มันแก่แล้วครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวนะครับ ได้บ่ล่ะเนี่ย ดู บ่แก่เด้อครับเนี่ย ท้องเหลืองๆ งามเลยครับ เดี๋ยวอีกสองดอก เอาได้บ่น้อเนี่ย นี่ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามๆ เลย ขาวๆ แวบๆ มันเห็ดอีหยังเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ เห็ดผึ้งไข่ครับ นี่ผึ้งไข่อีกดอกนึงครับ เอาได้บ่บุเนี่ย เบิ่งก่อน โอ้ เอาได้อยู่ครับ สวยงามอยู่ว่ะ เกือบบ่เห็นครับดอกน่ะ เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยมันกำลังสิออก เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง งามๆเลยครับ เหลืองน้อยดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเหลืองครับ เอาได้บ่น่ะ โอ้ งามอยู่ครับ ดอกใหญ่เลย ครับ งามครับ สวยงาม โอ้ เห็ดผึ้งครับ เบิ่งบ่ดีบ่เห็นนะครับเนี่ย ผึ้งไข่ครับ เสือครับอีกอะ สองดอก ดอกงามๆ ฝนมันตกครับ เห็ดผึ้งเหลืองตัวนี้ครับ โอ้ย ขาขาด เอาได้ครับ ดอกงามอยู่ครับ เนื่องจากตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ตกมาโดนเติบแล้วล่ะครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ในดงแล้วครับ ฝนมันตกก็จักสิเก็บได้ส่ำใดดอกครับ คันมันตกแฮงผมก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะ กับบ่าวบันก็ได้ ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ ผึ้งขาลายครับ อ้วนตุ๊ปุ๊เลย ว่ะ สองดอก เห็ดตะไคร้ครับ ดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายครับ ดอกหนึ่ง โอ้ นี่เด้อีกดอกหนึ่ง เอาได้บ่ล่ะ เห็ดผึ้งเหลือง เบิ่ง เมื่อวานนี่เบิ่งครับ หม่องจอดรถ เฮาอยู่ข้างหม่องจอดรถเลย เมื่อวานบ่มีคนเห็น โอ้ย เอาบ่ได้ นี่สองดอกนี่ มันคือบ่เนี่ย ผึ้งเหลืองสองดอกนี่คืออยู่ครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ เบิ่งของผมก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้หมานก็เป็นเห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดผึ้งเหลืองก็ดอกงามๆอยู่ครับ ถึงจะบานแต่ว่าก็ยังดอกงามอยู่ครับ ดอกแข็งดอกหยังดีอยู่ แล้วก็มาได้เห็ดผึ้งไขครับเนี่ย ก็มื้อนี้ก็คือหมานเป็นเห็ดผึ้งเหลืองกับเห็ดผึ้งไขครับ ดอกสีขาวๆ ดอกงามๆคือกันล่ะครับเนี่ย ท้องยังเหลืองขาวจั๊วะ ดอกขาวจั๊วะ ท้องเหลืองหน้าเจี๊ยะ <laughs> ก็สรุปมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นเห็ดผึ้งเหลือง แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งไขครับ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งขาลายก็ได้บ่หลายดอกครับเนี่ย ผึ้งขาลายก็ดอกงามๆอยู่ ได้บ่หลาย แล้วก็มาเป็นเห็ดผึ้งชาด แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงครับ ได้ประปราย แต่ที่ได้หลายๆก็คือมีเห็ดผึ้งไขนี่แหละครับ กับเห็ดผึ้งเหลืองเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าเฮาก็หมานเห็ดผึ้งไข เห็ดผึ้งเหลืองล่ะครับ เอาของบ่าวเด้อครับบัดเนี่ย ของบ่าวหมานเห็ดหยัง
โอ้ ทั่วไปครับ
โอ้ ของบ่าวครับ
นี่ก็เห็ดอันผึ้งแดงก็ได้บ่หลายดอก ก็เป็นเห็ดผึ้งไข่กับเห็ดอันนี้
โอ้ บ่าวก็ได้เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้ง
อันขาลายนี่นะครับ
เห็ดผึ้งขาลาย
ซาลาเปาก็ได้
แล้วก็ซาลาเปาครับนี่ เห็ดผึ้งซาลาเปาของบ่าวครับเนี่ย เห็ดผึ้งซาลาเปาเด้อครับเนี่ย รสชาติจังไดบ่าวเนี่ย
หวานหอมแซ่บครับ
หวานหอมแซ่บซั่นบ่าวว่า
ขาโกนๆก็แซ่บ
เออ ขาโกนๆสิก็แซ่บครับ เอาละครับ ของบ่าวก็เป็นเห็ดผึ้งคือกันละครับ เห็ดผึ้งรวมครับของบ่าวอะ นั่นก็ได้หลายคือกันนะครับ สำหรับผู้ที่อยากฮู้ว่าบ่าวเก็บเห็ดจังใดก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ อยู่ช่องใดก็บ่าว
บ่าวบันพาเลาะครับ
เออ บ่าวบันพาเลาะครับ จังใดก็ฝากไปกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวบันนำนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว มื้อนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ดินปล่อยๆก็เปียกหมดแล้วครับนี่
ชุ่มชื่น
ครับ ชุ่มชื่นซั่นบ่าวว่า ก็สิกลับบ้านกันละครับเนาะครับเนาะ บัดเนี่ย เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ
นะครับ โอ้ มื้อนี้สูสีกัน สูสีกัน
โอ้ กะตาเราใหญ่
อันนี้กะตาใหญ่